เยอะมันมีหลายชื่อ
โอเคถ้างั้นไม่เป็นไรนะสอนมาตรฐานนะ ถ้าสมมุติว่า <coughs> เป็นลักษณะว่าให้ราคาขายโต๊ะมา 1,440 ขายได้กำไร 20% ซื้อโต๊ะมากี่บาท
ไม่รู้
อันดับที่1นะ
ขอป.6เลย
เรามาดูตรงนี้ก่อน คำว่ากำไร 20% เนี่ยความหมายก็คือว่า
ไม่โกรธจะ
ซื้อ100 บาท กำไร
ขอยืมก่อนดิ
20 บาท แล้วก็ขาย ซื้อมา100กำไร20ขายกี่บาทล่ะ
120
120นี่ อันนี้เป็นแค่ตัวทดตอนที่เราจะ
ครับ
ใช้บัญญัติไตรยางศ์จริงๆเนี่ย ให้เราดูตรงนี้นะ
ครับ
ราคาที่เรารู้เนี่ยคือราคาขายถูกไหม
ใช่
สิ่งที่เรารู้อยู่ข้างหน้า
ใช่
แต่ยังไม่เขียนตัวเลขนะ
แล้วก็ลบ
ครับ
สิ่งที่เรารู้ขายข้างหน้าสิ่งที่เราอยากจะหา อยู่ข้างหลัง แบบนี้ สิ่งที่เรารู้แล้วให้อยู่ข้างหน้าสิ่งที่เราอยากจะรู้ต้องการหาอยู่ข้างหลังแล้วตัวเลขตรงเนี้ยมาจากไอ้ตรง 20% ตรงนี้แหละ
ครับ
นะ ถามถ้าไอ้ตรงที่มาจาก 20% เนี่ยขายกี่บาท ที่เราเขียนไว้อะ
100 120
120ขายนี่ไงที่เราเขียนไว้เองเนี่ยเขียนเลยขาย120แล้วซื้อมาเท่าไหร่ก็ที่เราเขียนเองเมื่อกี้เนี่ยซื้อมา
ครับ
100นี่ก็ขายถ้าขาย1 บาท ขายลดลงตอนซื้อก็ต้องลดลงก็เป็นการหาเอาตัวนี้เขียนอะไรไว้เอาลงมาก่อน
ครับ
อันนี้เขียนอะไรไว้กันมาก่อนแล้วก็ขายลดลงก็ต้องซื้อลดลงก็มาหาร
ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายก็เอาขายราคาขายจริงๆก็คือ 1,440 ตัวเลขตรงนี้เอาลงมาก่อนถ้าเราขายเยอะขึ้น
ครับ
ซื้อก็ต้องเยอะขึ้นก็เอามาคูณ
ครับ ครับ
ทีนี้เราจะมาคำนวณอย่างที่บอกถ้าเราเจอศูนย์ข้างล่างตัวหนึ่ง
ศูนย์
ครูตัดตรงนี้นะ
ครับ
นี่
ครับ
พอไอ้100เนี่ยเก็บไว้ก่อนไว้คูณง่ายๆแล้วก็
ครับ
12กับ144ตัดได้ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม12นะ
ใช่ครับ
12 1 12 12 12เป็น144ข้างล่างเป็น 1แล้วก็ไม่ต้องสนใจมันแล้วแล้วก็
ว่า ไม่ใส่ ซีโอ
เอาข้างบน คูณกัน
ครับ
ก็กลายเป็น 1,200 บาท แสดงว่านี่ก็ตอบได้แล้วครับว่า
1200 บาท
ซื้อโต๊ะมา
เฮ้ยเอามา ซีเนี่ยแกกะว่าที่หนึ่งใจ
ถ้าสมมติเกี่ยวข้องกับการซื้อขายกำไรขาดทุนนะ ซื้อขายกำไรขาดทุนเนี่ยแล้วมีเปอร์เซ็นต์มาให้นะ
ข้อที่สองอะไรวะ แต่
อย่างอื่นยังไม่ต้องมองให้มาดูตรงนี้ก่อนเลย
โอ้ยใช้เยอะเลยพอแล้ว
ครูแน่เลยนะอย่างอื่นยังไม่ต้องมองถ้าสมมติเป็นการซื้อขายกำไรขาดทุนเนี่ยอย่างอื่นไม่ต้องมองดูตรงขาดทุนก่อนเลย
ครับ
ลำดับของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าคือเราต้องไปซื้อของมาก่อนถูกปะ
ถูกต้อง
แล้วซื้อ
ซื้อเท่าไหร่
100 บาท
100 บาท
แต่นี่เป็นการขาดทุนแล้ว
ครับ
ขาดทุน15 บาท
ครับ
ในข้าบอกว่า
จะขายได้เท่าไหร่
พ่อแม่ ไม่ยอมมาจากโรงเรียนพ่อแม่ไม่ยอม
ซื้อ 100 ขาดทุน 15แสดงว่าขายได้ต้องขายลดลงถูกปะถ้าขายลดลงก็จับลบกัน
แม่ ตก พ่อแม่คืออะไรวะ
ก็กลายเป็น85 บาท
เหรอ
ซื้อขายกำไรขาดทุนถ้ามีเปอร์เซ็นต์มาให้เขียนอันนี้ไปก่อนแล้วทีนี้เราค่อยมาดูกันแหละ บรรทัดที่1เนี่ยต้องได้มาจากตรงนี้นะ
ครับ
บรรทัดที่1ต้องได้จากตรงที่เราเขียนเอง
ครับ
ไม่รู้หรือเปล่า
ทีนี้สิ่งที่เรารู้ที่เขาบอกมาคือราคาขายถูกปะ
ถูกต้อง
ถ้างั้นเอาราคาขายที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นี่ไง
ตกใจ
เอามาก่อนเลย
ครับ
อย่าลืมนะบรรทัดแรกต้องมาจากตรงนี้นะ
ครับพี่หนึ่งครับ
ก็
โอ้
ขาย
ย
85 บาท แล้วเขาอยากจะรู้อะไร เขาอยากจะรู้ว่าซื้อมากี่บาทฉะนั้นข้างหลังก็ต้องเป็นซื้อแต่เป็นซื้อที่เราเขียนเองตรงนี้ แล้วที่เหลือก็จะเป็นมาตรฐานและก็ถ้าขายลดลง ถ้าราคาขายลดลงไอ้ซื้อก็ต้องลดลงด้วยตัวเลขนี้คืออะไรเอาลงมาแล้วก็หารด้วย ตัวเลขข้างหน้า
ครับ
แล้วก็เอาราคาขายจริงๆที่เขาระบุมาก็คือขาย459ถ้าราคาขายมากขึ้นเราก็ต้องซื้อเยอะขึ้นถ้าซื้อเยอะขึ้นเอาตัวเลขตรงนี้มาก่อน เราเอาถ้าซื้อเยอะขึ้นก็ต้องคูณ459ทีนี้เราก็เป็นการคิดเลขแล้ว สมมุติไม่อยากตัด
ครับ
ถ้าไม่อยากตัด นะเพราะรู้สึกว่าตัดแล้วมันยุ่งยากข้างบนคูณไปก่อนเลย ข้างบนคูณไปก่อนเลยก็จะเป็น
มันได้ด้วยเหรอเชอร์
ได้สิไม่ตัด แล้วก็ข้างล่างก็คือเหมือนเดิมถูกไหมแล้วหน้าตาอย่างเงี้ยเราก็ไปตั้งหารยาวเอาเลย
ไม่เน็ต
ตั้งหารไม่ต้องสอนนะ
ฟังรู้เรื่อง
โอเคทีนี้ก็นี่คือ
โอเค
คำตอบก็คือ
5 4 2
ซื้อ ชั้น วาง ของมาตามนี้